พรุ่งนี้จะมีการจัดจำหน่ายน้ำพริกไข่ปลานะคะ จะมีการจัดจำหน่ายแค่ 10 ถ้วยเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ เป็นช่วงทดลองสูตรนะคะ จะได้ปริมาณที่มากแต่ราคาที่เท่าเดิมนะคะ โดยเราจะจัดจำหน่ายที่ 1 ถ้วย 150 กรัม ราคา 79 บาทนะคะ 1 ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมีแค่ 10 ถ้วย ใครมาไม่ทันก็ยังจะไม่ได้ชิมในราคานี้นะคะ แล้วคือน้ำพริกไข่ปลาคือ น้ำพริกไข่ปลาคือมีที่นี่ที่เดียวในโลกนะคะทุกคน โลกนี้มีน้ำหวานทำน้ำพริกไข่ปลาแบบนี้คนเดียว เพราะว่าแค่เจ้าของสูตรก็คือจำไม่ได้ค่ะ จำสูตรไม่ได้ค่ะ ขอบคุณครับ รบกวนนานแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ทุกคน ล่าสุดยิ่งกว่า AI ค่ะ พูดวนไป พรุ่งนี้มีการจัดจำหน่ายน้ำพริกไข่ปลาตราปลาอานนท์รอบชิมสูตรนะคะ โดยจะมีการจัดจำหน่ายน้ำพริกถ้วยละ 79 บาท เป็นน้ำพริกไข่ปลาแบบจึ้งๆ คือแบบน้ำพริกแบบไข่ปลาเป็นกิโลอ่ะ คือแบบว่าน้ำพริกไข่ปลาคือไข่ปลาจริงๆ รู้เลยว่ามันเป็นไข่ปลา มันไม่มีอย่างอื่นผสมเลย อย่างเงี้ย อร่อยแค่ 10 ถ้วยเท่านั้นนะคะ ถ้าผมมาก่อนสั่ง F 2 3 ใช่ไหมคะ 3 นะ ป้านโมสีไดกินน้ำมละอาย พี่ต้องชิมก่อนว่ามันอร่อยไหมรอบนี้ ครูทานข้าวยังครับ หนูอยากกินขนมจีนน้ำยา แต่น้ำยาขนมจีนมันบูดเลยได้กินขนมจีนกับเหมือนยำขนมจีนนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคน พูดไปก็แสบท้องแล้ว สงสัยต้องได้แบบ ต้องไปกินอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแล้วล่ะอ้าย เก่งมาก อ้ายแพ้แต่เริ่มต้น บ่เป็นหยัง ร้องว่าอะไรนะ จำไม่ได้ อ้ายเก่งกะโดน่ะ ทุกคน 10 ถ้วย เอฟให้ทันนะคะ ที่นั่นฝนตกไหมครับ ครู ลินลินค่ะ ลินลิน พูดจนไม่รู้จะอะไร แต่น้ำพริกตัวเองมีแค่10ถ้วย <laughs> แค่หายใจก็น่าจะหมดแล้วนะ เยอะ เพิ่นว่า ทุกคนน้ำพริกไข่ปลาก็คืออร่อยจึ้งนะจ๊ะ พัฒนาสูตรมาแล้ว3ครั้ง รอบสุดท้ายคือพรุ่งนี้ รอบสุดท้ายคือพรุ่งนี้จะไม่พัฒนาสูตรแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆที่สั่งรอบนี้ไป แล้ว feedback กลับมา เหมือนรีวิวกลับมาบอกว่าอร่อยแล้ว เราจะไม่พัฒนาสูตรอีกแล้ว นอกจากวันพรุ่งนี้จะพัฒนาแค่รอบสุดท้าย และรอจัดจำหน่ายแบบมีแพ็กเกจเลยนะคะ ในราคา 100 กรัม 79 บาทนะคะ ก่อนอื่นพรุ่งนี้เราจะขายในราคา 150 กรัม 79 บาทนะคะ เป็นรอบของการทดลองสูตร อร่อยจึ้งแน่นอน แต่มีแค่ 10 ถ้วยเท่านั้นค่ะ เพราะว่า <laughs> ทำบ่ทัน นะจ๊ะนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ให้ติดตามไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เจอครูน้ำหวานก็ได้นะ อันนี้มันเป็นแค่บุพเพสันนิวาสที่ทำให้เรามาเจอกัน แต่หลังจากนี้อาจจะเป็นบุพเพอาละวาดก็เป็นไปได้ <laughs> แกงไม่ไหว แกงตลอด <laughs> เออ วันๆพูดแต่เรื่องน้ำพริกไข่ปลา แต่อันที่จริงมีแค่ 10 ถ้วย พักบ้างเด้อ จะบอสบายเอา อ้ายซื้อไหมคะ อ้าย F ไหม ถ้าอ้าย F พักเลย <laughs> หาวนอนแล้วหนึ่ง วันนี้พักทั้งวันค่ะ พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียน กลับมาทำน้ำพริก จัดจำหน่ายในวันถัดไป จัดจำหน่ายวันจันทร์ จัดส่งวันถัดไป อย่าลืมติดตามไว้นะคะ เป็นบุพเพอาละวาดไปด้วยกันนะคะ น้ำพริกไข่ปลาตาปลาอานนท์น้ำพริกไข่ปลาพรุ่งนี้จะ F3 พี่ชิมของวันนี้ก่อน ใจเย็นนะอ๋อเจ้า ให้คนอื่น